Do you feel the vibes?
ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมรู้สึกจะมารีวิวอีเวนต์ประจำวันที่เท่าไหร่วะกูก็ไม่จำสักทีวันเดือนปีเนี่ยวันที่16มีนานะ เป็นอีเวนต์การ์ดมาใหม่ชื่อการ์ดอะไรวะ ขออ่านก่อน การ์ดเซียวลี่นะ เป็นการ์ดก็โหดพอตัว ผมไม่ได้มาทำ ไม่ได้มาสุ่มนะเพราะว่าผมปิดไปแล้ว <laughs> ทำก่อนจะมาอัดคลิปเพราะว่าคือตั้งแต่ตอนผมทำคลิปมาเนี่ยคือหลายๆคนคงรู้นะพอผมอัดคลิปปุ๊บไอ้เหี้ยหมดเยอะแน่นอนอ่ะ ก็ตั้งแต่ลิลิตและที่มันมาตอนนั้นนะผมร่วมหมื่นกว่าอันนี้ก็หมื่นกว่าเหมือนกันนะพวกการ์ดเนี่ย <laughs> แม่งอยู่ไม่ได้เลย ก็ เดี๋ยวขออ่านมันอ่านก่อนนะว่าคืออะไรบ้าง อากาศ เซียวลี่เมื่อทอนเสาโอกาส45 41ถึง55เลือก หน้าอะไรวะหน้าหลัง แล้วทอย ใน ตอนนี้เมื่อฝ่ายตรงข้าม ในตอนนี้หมายถึงอะไรวะเมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามผลักไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่ม skill ที่2เมื่อตก ก่อสร้าง อัปเกรดแลนด์มาร์คของฉัน โอกาส โอกาส 5% ติดตั้งด่านตรวจ ใน พื้นที่ที่เลือกทุก คนที่ผ่าน ด่านตรวจจะถูกจับเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 6 5ล็อกค่าบันทางที่คูณ ในพื้นที่ที่ตกค่าบันทาง พื้นที่ของฉันทั้งหมดเพิ่มแบบสุ่ม คูณ2 4 8 เท่า บัฟเมื่ออัปเกรด ต่อทิศเมื่อก่อสร้าง3อาคารโอกาส15ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนเมื่อไม่แสดงผลเติบโต10 เซนเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ล็อกค่าบันทาง ที่คูณ ฉันโอกาส 85% ยกเว้นค่าบันทางไม่แสดงผลก็ เป็นบัฟเรือจะสลัดนะ แล้วอีเวนต์เกิดมีกดรู้จักแต่มาด้วยถ้าใครอยากได้สองตัวนี้ก็หาเสื้อแฝดนรกเนี่ย ผมขออธิบายอะไรคร่าวๆนิดนึงนะเรื่องเว้นนี่ถ้า ยังไงเพชรไม่ถึงหมื่นก็อย่าทำนะ ว่าเท่าที่ดูอ่ะ A3 ไอเนี้ยออกยากอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ A2 ก็ เขานี่ก็ออกยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าผมเองก็หมดไปประมาณ 12,000 เนี่ย 10,200 อ่ะประมาณเนี้ย เพราะตอนแรกผมไม่อยู่ 11,200 ก็ประมาณนี้นะ ที่ดูก็ยังไง โหดอยู่เหมือนกันนะโหดอยู่คล้ายๆเหมือนชีเอลนะ ส่วนเรื่อง ไอ้ ที่นี่เดี๋ยวผมขอไปนั่งคิดนอนคิดก่อนนะว่า จะจัดยังไงดีนะ เดี๋ยวถ้าไงก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ อีกอย่างขอฝากเรื่องโค้ดคลิปนี้ฝาก โค้ดกันได้นะ ถ้า ใครยังไม่ใส่ก็ผมวานใส่ให้หน่อยนะ แล้วส่วน ยังไงวะ ส่วนถ้าใครที่แบบอยากปั๊มโค้ดก็ add ID ผมมานะทุกคลิปผมมี ID ผมแปะไว้อยู่นะแล้วก็ทักมาว่าพี่ครับขอ ID คน ปั๊มโค้ดหน่อยครับเดี๋ยวผมจะส่ง ให้เลยนะว่าใครที่ปั๊มนะเพราะว่าผมมีคนนึงแบบก็กันเองราคากันเองอ่ะก็คนละ2 บาทใครขาดเท่าไหร่ก็คุยกับเขาเองนะครับราคากันเองอยู่แล้วนะคนนี้เป็นคนรู้จักของผมนะ โอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาละครับสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.